มันบ่เห็นแล้ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาเก็บเห็ดเด้อ มากับประดอน กับยายบัน
จ้ะ เก็บเอาใหญ่เลย
เห็ดกระด้าง ที่ได้เอาให้ประดอนใช่ดอก
ด้วยความที่นางอยากได้มั่ง
หายเฮ็ดหยัง แต่ละหาเพิ่นก่อน
เดี๋ยวก็สิโหนสปิง
ป้าลุงเอ้ยระวังไหน
หือ
เออ
ระวัง
หนูโหนลงไปนี่แล้วเบิ่งอ่ะละจากหนูแล้วลงท้าเลยล่ะ
เอาก็บอกให้มาเก็บมันบ่เห็นเลยเฮ้ย
อ่ะขึ้นมาสิ
เออเดี๋ยวจะมาถือกระตำดีดเดี๋ยวบ่ไหวนะ
อ่าตอนนี้ก็ปีนต้นไม้ขึ้นเก็บเห็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ
เออนี่ พากันมาแล้วก็บุมบัมบุมบัมเลย แฟนหมดเลย
จับต้นใหญ่เห็นเด้อ
อืม
มองกลางละลายบานเลยทำมันละเอาไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้แล้วไม้อันนั้นเพิ่นไปอยู่บนกลาง เอาจะบอกไม้แมนทะลุ
มันก็ไม่ได้แล้วถ้าไม่ลงไปอยู่เตอพุ่นฮะลุ
ฮะ
ลงไปยืนยืนอยู่เตอหันเลยฮะลุ
โอ้เสียดายเดี๋ยวนะคน
อืม
คันแม่นโนมโก โกนี่มาได้
เออกู
อืม
โน้มไปแล้วมันค่าคืออยู่นะ
มันหักบอก
ความดันทุลัง เก่งจังเลย เพื่อเหตุกระด้าง <laughs> นางเป็นลิงไปแล้วตอนนี้
มึงได้สอนนะ
Oh yes let's go เออมันเลยขอนเลยขอนไปแล้ว
โอ้ จะได้กินไหมนี่
ได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้ทั้ง เอาไม้ทั้งก่อนเถอะพอเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไม้ทั้งก่อนเด้อ
ค่อยไม่ได้เอาเกลียวมันเอาประโดดเนาะ
โอ้ย
เออเกี่ยวพออยู่ในรถผู้ใด
พอมันรอบคอบ ฮะ
เกี่ยวอยู่ใน
โอ้ยเกี่ยวเอาไว้ตลอด ถอดเอาเดี๋ยว
ลืม อ่ะเริ่มเริ่มใช้ไม้แล้วตอนนี้
ยับ จับ อ่าต้องเอาไม้ถูเอา
ใช้ไม้ช่วย
เออเอาไม้ถูแบบนั้นแหละ อ่า
ไปเก็บเอาเด้อ
เออฮะ
ประดอนเก็บข้างล่าง
มันก็ได้การหน่อยหน่อยนึง ดีกว่าบักนะลูก
เออ เพื่อเห็ดกระด้าง ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างที่ขวางหน้า เห็ดก็ดำดำเอาไปซักสบู่เอา แล้วเราถูลงมาตรงไหน นี่ดีกว่านั่นน่ะ
เห็นไหม
อืม
โอ้เต็มขน
เนี่ย
มารอบแรกก็ ทั้งเอามารอบสองก็ทั้งเอาอีก
เอา มันเอาไม่ได้เหรอกระท้องเอาเหรอเนาะ นี่
ประดอนคนเก่ง
เราไม่ค้างนะ
ป้าถอนยิ่งเก่งกว่า
ไม่เราอยู่บนถอยเราก็ต้องสู้แล้ว ถ้าบ่สู้ก็บ่ได้นะ
เห็นยังบ่ปะ
เห็น ทางตือลงมาทางทางตือนี่ถอน
ทางนี้บ่
เออ มันไม่ลงมาพี่เดี๋ยว
ไม้เราจะถึงไหม
ถึง ไม่
บอย
ไม่ยาวขนาดนั้น
ล้าง
เมื่อย
ลงทุนเต็มที่
ฮะเดี๋ยวไปแมนเธอละกันนะ จนมืดแล้วนะ ค่ำแล้ว
เฮ็ดมันจะตายมือ
มืดฟ้ามัวดิน
ตั้งแถวนี้ก็ได้มั้งสอนเอ้ย
เป็นไร
ก็แหง
ยืนอยู่มองนั่งถอดนั่นแหละ
แหงเอาขี้เนื้อสัก
อ่ามันยังมีขี้เหงื่อตก
แต่ละเด้อ เห็นดูเด้อ
เนี่ยจะดอกละฟ้าได้หลายอยู่บ่
เออใส่เด้อ เนี่ยเห็น
แม่เราเห็นเห็ดก็เป็น
มันมืดเลยเอาแบตมา หนาวอากาศนี้เฮ้ย อยู่ก่อนเถอะ อ้าว
พูดถึงมันก็ยังเงียนอยู่เลยนี่เนาะ
มันมัน
เออ
พอได้เอามันดู มันตกปิด ไข่ขาวเตะ อย่ามาขอเด้อเห็ด
ตอนตอนตัดนะมีแต่เนาะ
นาย แต่ละ
โอ้ยเมื่อยหลาย งม งมผิดงมถูกแล้วเด้อ
กลางวันยังใช้ไฟส่อง อาหากันเจอหรือยังเนี่ยเห็น
กองเชียร์จะขนาดไหนบ่ พากันบ่เอาตุ่มต่ำตุ่มต่ำ
ถ้ามันลงจะเจอเชอะได้หลายอยู่
ล้าง ทำไมไปลงอีท่า